อ่ะอ่ะมามามา สองสามแปดสุดปังไปแล้วนะครับอ่ะมามาต่อมาตามกัน นะครับสองสามแปดสุดปัง สองสามแปดสุดปังนะครับ อ่ะแฟนเพจครับช่วยอาจารย์ชัดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหมเอ่ย ขอเป็นแชร์ลงกลุ่มดีกว่าขอเป็นแชร์ลงกลุ่ม นะครับขอเป็นแชร์ลงกลุ่มให้อาจารย์ชัดนิดหนึ่งนะครับนะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดหน่อยนะครับนะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดหน่อยนะครับนะ อาจารย์ชัดเองนะครับพร้อมให้แฟนเพจแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าจะแฟนเพจ ที่เข้ามานะ แชร์ให้อาจารย์ชัดหน่อยนะครับนะแชร์ให้อาจารย์ชัดหน่อยวันนี้ธูปแท่งที่สองคือบอกเลยว่าเลขก็สวย สวยอยู่นะครับสวยอยู่ นะครับเลขก็สวยอยู่ เลขก็สวยอยู่อ่ะแฟนเพจนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยอาจารย์ชัดหน่อย หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยอาจารย์ชัดนิดนึงนะครับ คือตอนนี้พร้อมพร้อมมากครับนะพร้อมมากเลยแฟนเพจทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยอาจารย์ชัดนะครับนะเปิดการมองเห็นให้นิดนึงนะครับนะ เปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับพร้อมเปิดธูปแท่งที่สองเรียบร้อยนะครับตอนนี้พร้อมเปิดธูปแท่งที่สองเดี๋ยวขอขอดูไลค์ดูแชร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวขอดูไลค์ดูแชร์นิดนึงอ่ะแฟนเพจที่น่ารักครับนะ อาจารย์ชัดขอดู น้ำใจแฟนเพจที่น่ารักสักนิดนึงนะครับว่า เปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดนะครับ กี่ไลค์กี่แชร์แล้วเอ่ย วันนี้เขตสายไหมแถวบ้านอาจารย์ชัดสุขาภิบาลห้าไฟดับนะครับไฟเพิ่งมาเมื่อตอนสองทุ่มครึ่ง ไฟเพิ่งมาเมื่อตอนสองทุ่มครึ่งเลยนะครับอาจารย์ชัดเองพอไฟมาปุ๊บก็รีบไลฟ์สดปั๊บเลยนะครับ พอไฟมาปุ๊บก็รีบไลฟ์สดเลยนะครับ อ่ะแฟนเพจตอนนี้ แฟนเพจตอนนี้อ่ะแชร์แล้วแชร์แล้วครับนะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะโอเคแฟนเพจที่น่ารักก็แชร์กันนะครับอย่างตั้งอกตั้งใจ นะนะอย่างตั้งอกตั้งใจกันแชร์นะครับวันนี้อ่ะวันนี้คนดูจะถึง หนึ่งหมื่น ไหมเนาะ นะครับ วันนี้แฟนเพจคนดูจะถึง หนึ่งหมื่น ไหมเนาะเนาะ อยากให้ดูเยอะๆเป็นเพราะว่า เวลาหวยออกอ่ะจะได้ไม่ต้องมา แบบมีคนมาว่านะครับว่าไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยนะครับไม่เห็นเลย อะไรเงี้ยอยากให้คนดูเยอะๆนะครับ ถ้าถ้ามันถูกขึ้นมาแล้วคือแบบอยากให้คนเห็นเยอะๆนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันเป็นแนวทางทั้งหมดเนาะมันเป็นแนวทางทั้งหมดเจตเจตนาของคนให้ก็คืออยากให้ทุกคนถูก อาจารย์ชัดเองก็ซื้อเพราะหวังถูกเหมือนกันซื้อเองก็ซื้อเยอะ ซื้อเองก็ซื้อเยอะนะครับเป็นซื้อลอตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับซื้อเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจกับเลขที่เราซื้อค่อนข้างที่จะมั่นใจกับเลขที่เราซื้อเพราะฉะนั้นแฟนเพจครับนะ อาจารย์ชัดเองซื้อ ก็เอามาแบ่งปันแฟนเพจด้วยเช่นกันนะครับนะเอามาแบ่งแฟนเพจด้วยเช่นกันอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแฟนเพจนะครับที่จะเข้ามาตอนนี้จะถึง หนึ่งหมื่น ท่านไหมนะครับนะ ธูปแท่งที่สองนะครับพร้อมต้อนรับแฟนเพจทุกคน สองสามแปดสุดปังแท่งแรกมาแบบ อารามงามแท้แลตะลึงนะครับธูปแท่งแรกเนี่ยจะเป็นเลขทะเบียนกับรถเบนซ์อาจารย์ชัดตรงกันเป๊ะเลยนะครับแฟนเพจนะตรงกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้นทะเบียนรถเบนซ์ให้ดูนะครับนะ จะขึ้นทะเบียนรถเบนซ์อาจารย์ชัดให้ดู นี่ครับสองสามสามแปดนะสองสามสามแปดนี่คือตรงกับทะเบียนรถเบนซ์เลยนะครับแต่ว่าธูปแท่งที่สองอ่าเดี๋ยวแฟนเพจมาดูธูปแท่งที่สองกัน นะครับ มาดูธูปแท่งที่สองกัน มาดูธูปแท่งที่สองกันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยอาจารย์ชัดนะครับแบ่งปันเป็นสะพานบุญเปิดการมองเห็นนะครับให้อาจารย์ชัดนิดหนึ่งนะครับนะแฟนเพจนะ อ่าได้เลยได้เลยครับได้เลยคนไหนแชร์แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับคนไหนแชร์แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับคนไหนแชร์แล้วขอบคุณมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลขธูปครบปุ๊บอาจารย์ชัดจะประกาศว่าเลขที่อาจารย์ชัดเน้นที่สุด นะครับเน้นที่สุดคือเลขอะไร เลขที่อาจารย์ชัดเน้นที่สุดคือเลขอะไรนะครับเดี๋ยวจะเน้นให้เน้นที่เน้นให้เลขที่สุดว่าเน้นเลขอะไรนะครับนะ อ่ะโอเคแฟนเพจพร้อมนะ อ่า อ่ะแฟนเพจครับใครที่อยู่ในนี้นะ แฟนเพจที่อยู่ในนี้นะครับ อาจารย์ชัดเองนะครับให้แฟนเพจนะครับได้กันชมนะครับเลข ในชุดนี้นะครับนะและเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะบอกแฟนเพจนะครับในเลขที่ปรากฏครบทั้งหกตัวแล้วอาจารย์ชัดจะบอกแฟนเพจว่าอาจารย์ชัดนะครับ ซื้อเลขไหนเยอะที่สุดและเน้นเลขไหนเยอะที่สุดนะครับในสำหรับส่วนตัวนะครับสำหรับส่วนตัวนะ เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะบอกว่าเน้นอาจารย์ชัดเน้นเลขไหนมากที่สุด นะครับ อาจารย์ชัดเน้นไหนมากที่สุด อ่ะมาครับมาครับ บอแบบเลขหนึ่งคือกล่องวัตถุมงคลที่จะใส่เลขทูปงวดต่อไปให้นะครับใครต้องการก่อนก็พิมพ์วอแหวนเลขหนึ่งนะครับวอแหวนเลขหนึ่งคือกล่องวัตถุมงคลเป็นกล่องพิเศษเป็นจัดแบบพิเศษให้สำหรับงวดต่อไปใครต้องการเลขทูปงวดต่อไปก็พิมพ์วอแหวนเลขหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่ะ มาครับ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 แฟนเพจนะอ่ะ แฟนเพจเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะผมว่าผมว่านะ แฟนเพจเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ แฟนเพจเห็นแค่นี้ก็พอรู้แล้วนะครับอืม แฟนเพจคุ้นๆไหมครับ ห้าเก้าสองสุดปัง ห้าเก้าสองสุดปังแฟนเพจคุ้นๆไหมเลขงวดที่แล้วที่อาจารย์ชัดให้เน้นคือสองเก้าห้า สองเก้าห้างวดที่แล้วจำได้ไหมครับแฟนเพจ แฟนเพจที่น่ารักของอาจารย์ชัดจำได้ไหมครับสองเก้าห้างวดที่แล้วสองห้าเก้า สองเก้าห้า นะครับสองเก้าห้า สองห้าเก้างวดที่แล้วจำได้ไหมครับเราเน้นกันเราเด่นเราตามเราเลขสองห้าเก้า สองเก้าห้า งวดนี้นะครับ มาที่ทูบแท่งที่สอง พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้ขอให้แฟนเพจทุกคนนะครับร่ำรวยเฮงปังนะครับสามตัวตรงสามตัวแตกไปด้วยกันนะครับเลข งวดนี้นะครับไปตรงกับเลขของงวดที่แล้วจำได้ไหม จำได้ไหมครับสองเก้าห้า สองห้าเก้าที่อาจารย์ชัดให้ไว้ สองห้าเก้า สองเก้าห้าจำได้ไหมครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ มาเลขนี้คือให้เน้นเลยอาจารย์ชัดเองเน้นเลยนะครับพอได้เลขทูปนี้ปุ๊บห้าเก้าสองอาจารย์ชัดนะครับ นึกถึงเลขที่ให้งวดที่แล้วเลย ส่วนใหญ่เลขที่ตามเลขที่เน้นจะจะหมานจะปังใช่ไหม อาจารย์ชัดซื้อมากที่สุดคือ สองเก้าห้าและสองห้าเก้า อาจารย์ชัดซื้อเยอะที่สุดเน้นที่สุดคือสองเก้าห้า และสองห้าเก้า นะครับอาจจะเป็นกลับหน่อยนะอาจารย์ชัดเอาสองนำหน้า สองห้าเก้านะครับแล้วก็สองเก้าห้าอาจารย์ชัดซื้อสองเลข สองเลขนะครับ อาจารย์ชัด คือที่จริงแล้วอ่ะมันจะสองเก้าห้าก็ได้ห้าเก้าสองก็ได้ เลขที่อาจารย์ชัดเน้นนะครับ สองเก้าห้า หรือสองห้าเก้า อาจารย์ชัดจะเอาสองไว้ตัวแรกสองไว้หลักร้อย นะครับหลักสิบกับหลักหน่วยอ่ะสลับเป็นห้าเก้าเก้าห้านะครับนะ อ่า งวดนี้รู้สึกว่า เลขนี้จะค่อนข้างปลอดภัยพอสมควร นะครับ เลขนี้จะปลอดภัยพอสมควร แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าเดี๋ยว ในสถานที่ต่างๆนะครับส่งมาว่าเออเลขนี้นะเลขนี้นะอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับแต่เลขนี้เป็นเลขที่เรา ดังตั้งแต่งวดที่แล้วเป็นเลขที่เราดังตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วคาดว่างวดนี้ นะครับน่าจะไม่ น่าจะไม่ไม่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับ กับงวดนี้เท่าไหร่นะครับคาดว่านะคาดว่านะ อ่ะสองเก้าห้านะครับอาจารย์ชัดเน้นสองเก้าห้ากับสองห้าเก้า เน้นเลยอันนี้ซื้อจริง ลอตเตอรี่นี่คือซื้อซื้อสองเก้าห้า สองห้าเก้า สองเก้าห้า สองห้าเก้าซื้อแบบนี้เลย นะครับอาจารย์ซื้อแบบนี้แต่ถ้าใครบอกว่าอุ๊ยมั่นใจฉันมั่นใจธูปมากกว่า ธูปออกมาคือห้าเก้าสอง นะครับห้าเก้าสองใครบอกมั่นใจธูปคือซื้อธูปห้าเก้าสอง นะครับมั่นใจธูปคือซื้อธูปห้าเก้าสองแต่อาจารย์ชัดซื้อไว้คือสองเก้าห้าและสองห้าเก้า นะครับ